วิดีโอที่เราโพสต์ไปใครจะเห็นบ้าง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าวิดีโอที่เราโพสต์บน Facebook เนี่ยค่ะจะถูกส่งไปให้คนอื่นๆเห็นผ่าน 4 แหล่งด้วยกันค่ะและ 4 แหล่งที่ว่านี้นะคะได้แก่ 1. ผู้ติดตามของเราค่ะผู้ติดตามหรือคนที่กดถูกใจเพจเรานั่นเองนะคะที่มีโอกาสที่จะเห็นโพสต์ที่เป็นวิดีโอของเราค่ะไม่ว่าจะผ่านทางหน้าฟีดหรือวิดีโอ Watch หรือ Facebook Watch หรือวิดีโอถัดไปหรือว่าเขาอาจจะเข้ามาดูที่หน้าเพจเองนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ติดตามทุกคนเนาะจะเห็นวิดีโอของเราค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำวิดีโอให้ตอบสนองต่อความต้องการหรือตอบตรงต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายหรือว่าผู้ติดตามของเราค่ะแหล่งที่2ก็คือการแชร์ค่ะการแชร์ก็คือว่าเวลาที่คนดู Facebook นะคะและเห็นวิดีโอของเราและกดแชร์วิดีโอของเราค่ะการแชร์นี้นะคะก็เป็นเสมือนการบอกปากต่อปากค่ะดังนั้นเนาะการแชร์เนี่ยก็มีผลที่จะทำให้คนอื่นๆค่ะที่ไม่ได้เป็นผู้ติดตามเราหรือไม่เคยรู้จักเรามาก่อนค่ะได้รู้จักเราค่ะดังนั้นนะคะถ้าเราสามารถที่จะผลิตวิดีโอออกมาให้มีความน่าสนใจที่มันจะดึงดูดให้เกิดการแชร์นะคะเราก็จะสามารถเพิ่มผู้ติดตามหรือคนถูกใจเพจได้มากขึ้นค่ะต่อไปแหล่งที่3นะคะก็คือการแนะนำค่ะการแนะนำในที่นี้นะคะก็หมายถึงการแนะนำของ Facebook นั่นเองค่ะที่เขาจะแนะนำวิดีโอของเรานะคะไปสู่คนอื่นๆค่ะที่อาจจะไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยเห็นเพจของเราไม่รู้จักแบรนด์ของเรานะคะและการแนะนำในที่นี้เนาะ Facebook ก็จะแนะนำผ่านทางฟีดข่าวค่ะ Facebook Watch ค่ะและแนะนำในวิดีโอถัดไปค่ะก็คือว่าเวลาที่เราดูวิดีโออันที่1เนาะก็จะมีเคยเห็นไหมคะที่จะมีวิดีโอแนะนำอันที่2อันที่3ถัดไปนั่นเองค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำของ Facebook ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าวิดีโอของเรานะคะมีความยาวสั้นๆค่ะอย่างเช่นยาวแค่ 1-3 นาทีเนาะ Facebook ค่ะก็จะเอาไปปรากฏบนฟีดข่าวค่ะแต่ถ้าหากวิดีโอของคุณเนาะมีความยาว3นาทีขึ้นไปและเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพสูงหมายถึงว่าเป็นวิดีโอที่เกิดการมีส่วนร่วมหรือ Facebook มองเห็นว่าเป็นวิดีโอที่ดีนะคะก็จะถูกแนะนำไว้ใน Facebook Watch ค่ะรวมถึงแนะนำไว้ในวิดีโอถัดไปด้วยค่ะในที่นี้อย่างที่จอยเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเนอะว่าถ้าใครนะคะต้องการจะเปิดรับรายได้การโฆษณาแบบ stream เนาะก็จะต้องทำวิดีโอที่มีความยาว3นาทีขึ้นไปค่ะและจะต้องให้มีคนดูวิดีโอของคุณนาน1นาทีค่ะซึ่งเวลาที่คุณมีวิดีโอที่แบบว่ามีคนดูนานๆเนาะ Facebook ก็จะมองว่าเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพแล้วก็จะนำไปแนะนำขึ้นไปอยู่ใน Facebook Watch ค่ะแหล่งที่4ก็คือผ่านการโปรโมทค่ะการโปรโมทในที่นี้นะเรียกง่ายๆเลยก็คือการยิง ad นั่นเองค่ะก็อันนี้เจก็จะยังไม่ลงลึกเนอะเพราะฉะนั้นนะคะแหล่งที่4นี้ก็หมายถึงคนที่เขาเห็นโฆษณาเราผ่านการที่เรานะคะยิงโฆษณาออกไปนั่นเองค่ะตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าเวลาที่เราโพสต์วิดีโอไปแล้วเนี่ยวิดีโอของเราเนอะจะถูกส่งต่อไปยัง4แหล่งนี้ด้วยกันค่ะซึ่งได้แก่ 1. ผู้ติดตามค่ะ 2. การแชร์ค่ะ 3. การแนะนำของ Facebook ค่ะ และ 4 การโปรโมทค่ะ ดังนั้นนะคะ ต่อไปเนอะเวลาที่เราจะผลิตวิดีโอค่ะ ก็พยายามนึกถึงค่ะว่าเราจะทำยังไงเนอะที่จะทำให้วิดีโอของเราอะค่ะ มันเหมาะสมที่จะถูกเผยแพร่ออกไปสู่ทั้ง 4 แหล่ง และจะทำให้คนสนใจวิดีโอของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ฝากเอาไว้เท่านี้เนอะถ้าชอบหรือว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับ Joy Facebook Expert ค่ะ ใน Joy Beauty in Mind สอนแม่บ้านสร้างรายได้ออนไลน์ อยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ